สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำไอศครีมมัลเบอร์รี่กันค่ะ วันนี้เราจะทำสูตรง่ายๆไม่ยุ่งยากกันนะคะเอาไว้ทานตอนอากาศร้อนๆสดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่างและก็หาได้ง่ายๆค่ะเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะใช้มัลเบอร์รี่หรือว่าลูกหม่อนนะคะพันธุ์เชียงใหม่ค่ะพันธุ์นี้เขาจะมีรสหวานอมเปรี้ยวนะคะถ้าลูกสีเข้มๆก็จะมีรสหวานส่วนลูกที่สีแดงก็จะมีรสออกเปรี้ยวนะคะ หลังจากที่เก็บลูกหม่อนได้ปริมาณตามที่ต้องการแล้วนำมาล้างทำความสะอาดพักให้สะเด็ดน้ำนำมาปั่นให้ละเอียดโดยใช้เครื่องปั่น เติมน้ำสะอาดเล็กน้อยเพื่อให้ปั่นเข้ากันได้ง่ายหลังจากนั้นนำมากรอง เอาเฉพาะน้ำลูกหม่อนในขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะใช้ตะแกรงตาถี่หรือว่าจะใช้ผ้าขาวบางร่วมด้วยก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกกันเลยค่ะ เราจะกรองเอาเฉพาะน้ำลูกหม่อนก็จะได้น้ำลูกหม่อนเข้มข้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำน้ำลูกหม่อนที่ได้นำใส่หม้อหรือกระทะ จำนวนห้าร้อยมิลลิลิตร เติมน้ำตาลเจ็ดสิบกรัมความหวานกำลังพอดีเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ค่ะเติมเกลือนิดหน่อยจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาจากนั้นเติมกะทิจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเราสามารถนำนมสดแทนกะทิได้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยจากนั้นนำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟปานกลางค่ะ นำแป้งข้าวโพดจำนวนครึ่งช้อนโต๊ะผสมกับกะทิเล็กน้อยหรือจะใช้น้ำเปล่าผสมแทนก็ได้ค่ะคนให้เข้ากันนะคะจากนั้นนำส่วนผสมของน้ำแป้งข้าวโพดนี้ใส่ลงไปในส่วนผสมของน้ำลูกหม่อนขณะที่ยังเดือดนะคะเราจะค่อยๆใส่แป้งน้ำข้าวโพดลงไป และคนส่วนผสมไปพร้อมๆกันค่ะ จากนั้นรอสักพักหนึ่งให้ส่วนผสมเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ พักส่วนผสมไว้ให้เย็นสนิทจากนั้นนำใส่ภาชนะและนำไปแช่แข็งกันค่ะ เมื่อส่วนผสมเย็นสนิทเราจะนำส่วนผสมใส่กล่องหรือว่าถ้วยไอศครีมตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะใส่ลงไปค่ะจากนั้นนำไปแช่เย็น ในช่องฟรีซประมาณสามชั่วโมงค่ะ เวลาที่ใช้ในการแช่แข็งขึ้นอยู่กับขนาดของภาชนะและก็ตู้เย็นของเพื่อนๆด้วยนะคะ ยิ่งแช่เป็นเวลานานไอศครีมก็จะมีความแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อไอศครีมลูกหม่อนมีความแข็งตามระดับที่เราต้องการแล้วนะคะหลังจากนั้นเรานำออกมารับประทานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไอศครีมลูกหม่อน หรือไอศครีมมัลเบอร์รี่ เปรี้ยวหวานมันอร่อย เย็นชื่นใจจริงๆค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ